กราบบูชา สักการะ พระศักดิ์สิทธิ์ บุญเนรมิตหลวงพ่อขาวสกาวผ่องใส พระพุทธสกล สีมา มงคล ประทีปทองของพระรัตนตรัย ปกป้องภัยแผ่บุญญาพระบารมี
เชิญสาธุชนทุกท่านสาธุดังๆสามครั้งพร้อมกันครับ
สาธุ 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 สาธุชน คนปากช่องต้องเคารพ กราบน้อมนบ บูชาพระคุณ นุนศักดิ์ศรี โปรดเมตตาประทานพร ทุกทุกปี โครงการนี้งานบุญใหญ่ อำไพ เมือง โปรดเมตตาประทานพรทุกทุกปี โครงการนี้ งานบุญใหญ่ ชื่นใจ ชน
ณ บัดนี้ขอเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านรับชมการแสดงพุทธประวัติแสงสี เสียงชุด มหาศรัทธาบูชาพระพุทธสกลสีมามงคลได้แล้วครับ